ขอยกตัวอย่างครับ ประเทศสิงคโปร์ ย้อนกลับไปมีจุดเปลี่ยนที่สำคัญจุดหนึ่ง ในหน้าประวัติศาสตร์เลยนะครับ สหพันธรัฐมาลายูเนี่ยได้ได้ได้ขอให้สิงคโปร์เนี่ยแยกออกไป คือไม่ยอมให้อยู่เป็นประเทศ สาเหตุเพราะว่าสิงคโปร์มีปัญหาหลายอย่าง ปัญหาที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือปัญหาคนหลายเชื้อชาติ จากนั้นครับ สิงคโปร์ก็มีการคิดหลายอย่างจนมีผู้นำที่เจาะไปที่การพัฒนาคน หลังจากนั้นครับ พอพัฒนาคนได้ผลแล้ว เราเห็นแล้วว่าทุกวันนี้นะครับ สิงคโปร์พัฒนาในหลายๆด้าน แล้วยังโดดเด่นอยู่ในเรื่องของการพัฒนาคน ผมบอกต่อวิดีโอนี้ไปทุกวันครับ เผื่อครับ เผื่อจะไปเจอใจญาติสักคนหนึ่ง ซึ่งเห็นว่า เรามุ่งเจาะไปที่งานพัฒนาคนเนี่ย เจาะให้ลึกเลยนะครับ ให้การพัฒนาคนได้ผลจริงๆ ให้งานพัฒนาคนของประเทศไทยเนี่ย หรือของสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่สมัครใจมาร่วมกันเนี่ย โดดเด่นขึ้นมา เป็นแบบดีๆด้วยนะครับ ไม่ใช่แบบทำให้คนเคร่งเครียด แบบต้องไปเปลี่ยนคน ต้องไปบังคับคน อันนี้ไม่เอา ฝั่งนี้ไม่เอา เพราะว่า คือทุกวันนี้เนี่ย ภูมิปัญญาของคนเนี่ยพัฒนาก้าวไกลมาก นะครับ ก็ อยากอยากจะแบบเอาแบบยกระดับหน่อยนะครับ ไม่เอาแบบที่มันทำให้คนรู้สึกไม่สบายใจนะครับ เรามาลองคิดกันดูนะครับ ก็ผมก็อยากให้ให้ลองต่อนะครับ อยากให้ลองต่อก็เสนอให้ลองว่าจุดสำคัญที่สุดนะครับ ก็คือใจของคนนี่แหละนะครับ จะพัฒนาอะไรก็ให้เริ่มที่การพัฒนาคน คนจะพัฒนาต้องเริ่มที่ใจ เริ่มจากมีใจ มีใจมาสนใจใส่ใจ การที่เราฝึกง่ายๆครับ ไปสนใจใส่ใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ สิ่งที่เราสนใจใส่ใจเราก็จะเรียนรู้ทำได้ดียิ่งขึ้น แต่สิ่งที่เป็นความสนใจใส่ใจเนี่ย ก็จะเติบโตเช่นเดียวกัน มันเป็นคุณสมบัติซึ่งนะครับ ความสนใจใส่ใจเป็นคุณสมบัติซึ่ง จะเป็นประโยชน์อย่างมากกับคนที่ไปฝึกนะครับ เพื่อเจาะไปที่งานพัฒนาคนจุดเริ่มต้นนะครับ คือสนใจใส่ใจแล้วนะครับ เริ่มไปฝึกสนใจใส่ใจอะไรบางอย่าง ซึ่งเราเห็นว่าดีเนี่ย ความสนใจใส่ใจของเราก็จะมีพลังเพิ่มมากยิ่งยิ่งขึ้น ตรงนี้อยากให้หยุด อยากให้หยุดแล้ว แล้ว รู้ว่าฟังวิดีโอนี้จบก็ได้ แล้วมาลองนั่งนึกดูว่าชีวิตเราเองเนี่ย เราจะไปฝึกความสนใจใส่ใจดีไหมนะครับ ให้มันเกิดขึ้นเพียงพอที่จะใช้งานได้ มันเหมือนกับการที่เรามีสุขภาพปกติ แต่เราไปออกกำลังกายจนมีร่างกายที่แข็งแรงเพิ่มมากยิ่งยิ่งขึ้น นึกย้อนกลับมาว่า อืม เราจะฝึกความสนใจใส่ใจกับอะไรบางอย่างที่เราเห็นว่าดี จนความสนใจใส่ใจเนี่ยเป็นคุณสมบัติที่มีคุณภาพแข็งแกร่งยิ่งยิ่งขึ้น พูดง่ายๆแล้วกันนะครับ จุดที่อยากให้ไปฝึกนะครับ ที่เสนอเสนอแล้วกันนะครับ เผื่อญาติจะเลือกฝึกก็คือ การที่เราเนี่ยตระหนักถึงการเลือกเลือกได้เอง เราเลือกในสิ่งดีๆได้เอง จนจนสามอย่างเกิดขึ้นนะครับ อย่างแรกก็คือเรามีความถนัดมีความเชี่ยวชาญในการเลือก จากนั้นก็เรารู้ว่าจะเลือกอะไร สำหรับผมนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ สิบเอ็ดบวกห้า อยากให้ญาติครับลองไปดู ต่อไปอีกเกมนึงลองย้อนกลับไปดูเกมต่างๆทั้งหมดก็เพื่อให้ญาติเนี่ยได้รู้ว่าจะเลือกอะไรดี อย่างเช่นถ้าใครถามผมนะครับว่าอยากให้ประเทศไทยเจริญต้องทำยังไง มันมีหลายวิธีครับ แต่วิธีหนึ่งซึ่งผมอยากอยากจะเสนอแล้วก็อยากจะให้ทำกันไว้จริงๆก็คือการที่เราไปออกแบบพัฒนากิจกรรมการงานกิจการหรือบริษัทดีๆเนี่ย มารองรับคนไทยคือให้ทำงานไปพร้อมกับมีชีวิตมีปัญญาที่ดีจริงๆขึ้นมาด้วยนะครับทำงานไปเป็นกิจกรรมด้วยนะครับเป็นการงานด้วยเป็นบริษัทเป็นกิจการด้วยนะครับเราพัฒนาขึ้นมาครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าอาจจะมีคนมาสมัครงานแปลว่าอาจจะมีคนมาเห็นแล้วไปทำต่อมันเกิดการเรียนรู้ได้หลายแบบนะครับที่ผมบอกต่อวิดีโอนี้ไปทุกวันถ้าขอได้นะครับผมก็อยากจะขอให้ท่านเป็นอีกหนึ่งคน ที่ช่วยบอกต่อแนะนำวิดีโอนี้บอกต่อครั้งเดียววันเดียวเนี่ยมันไม่เห็นผลหรอกแต่ถ้าบอกต่อบ่อยๆตลอดก็ จะติดเป็นนิสัยนะครับ มันเป็นอย่างนี้ครับคือ โลกใบนี้เนี่ยคนเราเนี่ย มันจะติดอยู่ความเคยชินในเรื่องของการการที่เราต้องแย่งชิงบางอย่างเพื่อกินเพื่ออยู่เพื่อเพื่อความพึงพอใจประเทศชาติก็ ต้องแย่งชิงกันเพื่อให้เกิดความเจริญนะครับซึ่งการแย่งชิงเนี่ยผมจะเรียกว่าสงครามแล้วกันนะครับสงครามจะมีลักษณะที่เป็นสงครามใช้อาวุธใช้กำลังนะครับสงครามที่เป็นข้อมูลข่าวสาร สงครามที่เป็นสงครามเศรษฐกิจการค้าการลงทุนสงครามที่เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยี หรือแม้แต่สงครามจิตวิทยาก็คือการให้ข้อมูลข่าวสารเป็นลำดับเล่นกับความรู้สึกความเข้าใจของคนนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อผลประโยชน์ แต่ทั้งหมดเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันเป็นสงครามที่ใช้หลายอย่างปนกันนี่คือกรรมกรรมที่คนในโลกใบนี้ทำต่อกัน ก็จะมีผลตามมาทั้งดีและไม่ดีมีหลากหลายรูปแบบ คือผมไม่ได้ว่านะครับมันเป็นการเรียนรู้ แต่การที่เราบอกต่อวิดีโอนี้ไปนะครับ เราไปถึงคนเก่งดีใจบุญ แล้วเลือกสร้างบางอย่างแบบดีๆอ่ะผมเอ่ยชื่อเลยนะครับมันคือ การที่เราสร้างเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลขึ้นมาจริงๆเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลคืออะไรครับทุกวันนี้ครับอยากให้ลูกหลานเยาวชนของเราเนี่ยเก่งดนตรีก็จะมี โรงเรียนมีศูนย์ฝึกหัดในเรื่องดนตรี กีฬาก็มีศูนย์ฝึกหัดอยากให้เป็นคนทำงานได้มีความรู้ความเข้าใจก็มีสถานศึกษาต่างๆนะครับตั้งแต่ประถมมัธยมมหาวิทยาลัยนะครับมารองรับแล้วทำไมเราจะสร้าง พื้นที่แบบนั้นให้คนสมัครใจนะครับสมัครใจเดินผ่านเข้ามา แล้วกลายเป็นคนที่แบบเก่งดีใจบุญพร้อมที่จะสร้างสรรค์ความเจริญให้ควบคู่กันทั้งทางโลกและทางธรรมแบบไปด้วยกันได้นะครับไม่ใช่เจริญทางโลกอย่างเดียวแต่ จิตใจคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยมีปัญหา ถ้าขอได้นะครับผม ผมขอพึ่งนะครับไม่ได้บอกว่าผมเก่งนะแต่ผมก็บอกข้อมูลไว้เป็นตัวเลือกพอประมาณนั่นแหละ นะครับในวิดีโอต่างๆแต่วิดีโอนี้เป็นวิดีโอแนะนำอีกอย่างหนึ่งครับเพื่อให้ให้ญาติได้ไปลองหลังจากที่ พัฒนาคนเรานะครับอยากให้นึกภาพตามอยากให้ลองจริงๆคือ คือท่านอาจจะไม่ลองสมมุตินะครับสมมุติไม่ว่ากันนะครับ ท่านอาจจะไม่ลองแต่การที่ท่านบอกต่อแนะนำวิดีโอนี้บ่อยๆตลอดอาจจะมีคนลองคือฝั่งที่ทำสงครามกันได้กับฝั่งที่ เกื้อกูลช่วยเหลือกันเนี่ย การที่เราบอกต่อมันก็จะเพิ่มโอกาสให้มีคนที่เก่งดีใจบุญมารวมตัวกันมาสร้างเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลหรือสร้างกลไกเครื่องมือใดๆก็แล้วแต่ ที่จะนำไปสู่การพัฒนาคนรวมถึงการพัฒนาทั้งปวงด้วยนะครับ หลังจากที่ญาตินะครับไปลองใส่ใจไปลองเลือกแล้วไม่แน่นะครับอาจจะมีหลายคนมีบางคนเนี่ยที่ปันใจมาเจาะไปที่คำตอบที่ใช่ของตนเองซึ่งการพัฒนาคำตอบที่ใช่จากพลังใส่ใจที่เราไปลองใช้ใช้ใจของเราเนี่ยไปจับอะไรบางอย่างนะครับใจเป็นสิ่งมหัศจรรย์ไปจับอะไรบางอย่างแล้วใจจะเริ่มมีพลัง ใจที่มีพลังเนี่ย มีคนที่จะหันจากจากจากสื่อสังคมภายนอกจากการที่เราไปติดจอไปติดเล่นติดเสพอะไรบางอย่างเนี่ย เราหันมาใส่ใจตัวเราเอง โดยเน้นไปที่การใส่ใจ ลดสิ่งที่มันเป็นข้อเสียเพิ่มสิ่งที่มันเป็นข้อดีในตนเองเราจะไปเจออะไรบางอย่างพลังใส่ใจก็เพิ่มขึ้น ข้อเสียก็ลดลงข้อดีก็เพิ่มขึ้น เราจะรู้เราจะเข้าใจอะไรบางอย่างได้เองจุดนี้แหละครับที่สำคัญเราจะจะไปเจอคำตอบที่ใช่ ผมอยากเห็นภาพที่ ตัวผมเองนะอยากเจอใครสักคนซึ่งไปเจอคำตอบที่ใช่แล้วเรานำคำตอบที่ใช่เนี่ยมาแลกกัน แต่ไม่ใช่ตัวผมก็ได้ไงเป็นใครก็ได้ในประเทศไทยนะครับที่เริ่มเล่นเกมง่ายๆก็คือนำคำตอบที่ใช่มาแลกกันมาคุยกัน มานึกในหัวมาเขียนมาจดวางแผนแล้วไปทำต่อเพื่อเพื่อรางวัลเพื่อสิ่งที่เราต้องการ เขาเรียกว่าเป็นการร่วมใช่ มันจะเกิดรูปแบบหนึ่งก็คือรูปแบบการทำงานและใช้ชีวิตการอยู่ร่วมกันที่ดียิ่งขึ้นเป็นครอบครัวที่ดียิ่งขึ้นเป็นชุมชนเป็นกลุ่มเพื่อนเป็นบริษัท เป็นกิจการที่ดียิ่งขึ้นจากนั้นครับ ถ้าสมมุตินะผมขอได้แต่ถ้าถามว่าผมทำได้ผมก็จะทำนะครับผมทำแน่นอนที่บอกต่อวิดีโอไปทุกวันเนี่ยคืออยากเจอใครสักคนมาร่วมเริ่มกิจการดีๆชุมชนดีๆเป็นครอบครัวดีๆเป็นญาติเป็นมิตรเป็นคู่รักที่จะเข้าอกเข้าใจกันยิ่งยิ่งขึ้น คุยกันก็ถูกคอยิ่งขึ้นทำงานอยู่เล่นเสพใช้ชีวิตก็เข้าขายิ่งขึ้น เราฉลาดซื่อตรงจริงใจต่อกันซึ่งตรงนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ซับซ้อนคนเราครับ คือ คือหลังจากที่เจาะวิดีโอต่างๆมาแล้วนะเกมต่างๆมาจนถึงเกมที่สิบเอ็ดอย่างตรงนี้ก็จะเป็นข้อย่อยของเกมก็คือ สิบเอ็ดบวกห้า เป็นการค้นพบย่อยๆของผมซึ่งเจาะลึกไปเรื่อยๆ นะครับก็ ใครที่ไปเจาะอย่างนั้นเนี่ยจะเข้าใจว่าจริงๆแล้วคนเราเนี่ยอยู่กับตัวเองอยู่ด้วยกันเนี่ยเจริญอยู่แล้วขอเพียงเกาะ เกาะพัฒนาไปที่สามอย่างนะครับตัวแรกก็คือความรักความรักความรู้สึกดีนะครับตัวแรกนะครับ เจาะพัฒนาให้เด่นชัดขึ้นมาสองความซื่อตรงความซื่อตรงจริงใจที่มีต่อกันนะครับเจาะให้เด่นชัดขึ้นเลยนะครับจากนั้นครับ ใช้ปัญญาสามอย่างนี้ถ้าใช้ประกอบกันนะครับคนนั้นเจริญแน่นอนจะเจริญได้ง่ายเมื่อคนมาร่วมกันผมถึงได้ขอร้องกราบกรานนะครับว่าให้บอกต่อวิดีโอให้ผมหน่อยนะครับนะครับก็ไม่เป็นไรหลังจากนี้ผมก็จะบอกต่อวิดีโอสิบเอ็ดบวกห้านี้วิดีโอเดียวนะครับเผื่อเผื่อจะมีสักวันน่ะ ญาติจะแบบเห็นใจหรือญาติอาจจะมาลองเองแล้วไปเจออะไรบางอย่างได้เองมันคือการที่เราเกิดมาบนโลกครับ เราก็ใช้ชีวิตใช่ไหมครับผ่านชีวิตผ่านเวลาจ่ายเวลาไปนะครับแล้วเวลาเราก็หมดเราก็จากโลกนี้ไป ทำอะไรได้หลายอย่างครับแต่ผมเลือกที่จะบอกต่อวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกรักญาตินะครับ ทุกท่านครับการที่เรามาร่วมมีคำตอบที่ใช่ร่วมกันเกิดกิจการเกิดรูปแบบการใช้ชีวิตเป็นญาติเป็นมิตรเป็นคู่รักเป็นชุมชนเป็นครอบครัวที่ดีนะครับ เรานำภูมิปัญญาต่างๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นมาทำเป็นสื่อมาทำเป็นตำราครับ เพื่ออะไรครับเพื่อให้ญาติเนี่ยมันคือการช่วยกัน ญาติสมัครใจมาดูเมื่อไหร่ก็ดูไปจะหยิบไปใช้ยังไงก็ได้เท่านั้นยังไม่พอครับเราทำเป็นศูนย์เผื่อมีญาติสมัครใจเดินเข้ามาแล้วออกไปอย่างเช่นออกไปปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะทำการเกษตรครบวงจรได้ทำให้พื้นที่ดินเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ให้อาหารให้อากาศให้น้ำดีๆเป็นกิจกรรมดีๆที่ทำร่วมกันในกลุ่มคนเหล่านั้นโอ้โหมันคือวิถีบุญครับจากนั้นครับ ญาติอาจจะไม่สามารถอย่างเช่นชุมชนหรือหมู่บ้านหนึ่งตำบลหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่สามารถสร้างระบบครบวงจรอาจจะยังไม่มีความเข้าอกเข้าใจกัน เราสร้างทีมครูพร้อมปัจจัยเสริมเนี่ย ไปเซตให้ไปติดตั้งให้นะครับในพื้นที่ต่างๆเหล่านั้น เราแต่ติดตั้งให้เสร็จแล้วนะครับเครื่องมือปัจจัยต่างๆเนี่ยติดตั้งให้เสร็จแล้ว เราติดต่อกันต่อเนื่องเรามีพี่เลี้ยงไว้ดูแลต่อ จนแบบก้าวเดินได้เองเป็นชุมชนเป็นหมู่บ้านเป็นตำบลซึ่งพึ่งพาตนเองพึ่งพากันเองได้แบบครบวงจรดีแล้วโอ้โห ทุกท่านครับภาพแบบนั้นที่เกิดขึ้น ตอนนี้ผมก็ยังทำไม่ได้ผมถึงได้กราบขอร้องไงครับให้บอกต่อวิดีโอไม่แน่นะครับ อาจจะมีญาติซึ่ง ไปดูวิดีโออื่นๆที่ไม่ใช่แค่วิดีโอนี้เข้าไปใน YouTube พิมพ์ชื่อนี้แหละเข้าไปเลยนะครับเข้าไปในส่วนเพิ่มเติมที่เป็นรายละเอียดแล้วไปดู playlist รางวัลชีวิตขี้เกียจก็ดูวิดีโอที่เป็นวิดีโอแวดล้อมวิดีโอนี้นะครับใกล้ๆเป็นเกมหนึ่งถึงเกมสิบเอ็ดนะครับก็จะมีคำตอบ อย่างชัดเจน ขอเพียงแค่ไปทำซึ่งการไปทำเนี่ยก็จะเข้าสู่กฎธรรมชาติ วันแรกไปเริ่มมันไม่เท่าไหร่ยังงงๆอยู่ยังทำไม่ได้ แต่การที่เราใส่ใจไปเริ่มในทุกๆวัน แรกๆเราก็จะเริ่มคุ้นเคยกับการไปเริ่มเรายังไม่เก่งนะยังไม่เข้าใจ แต่จะเริ่มคุ้นเคยกับการไปเจาะไปนึกไปเริ่ม จากนั้นครับมันจะเริ่มมีของมีอะไรดีๆบางอย่างเนี่ยเกิดขึ้นกับตัวเรา ถึงตรงนี้อยากให้เจอคำง่ายๆคำหนึ่งก็คือจ่ายเวลา เราจ่ายเงินซื้ออะไรบางอย่างเพราะเราเห็นคุณค่าของมัน เราจะพาตนเองไปผ่านประสบการณ์ไปผ่านการเรียนรู้ไปสร้างสรรค์อะไรบางอย่าง ก็เพราะว่าเรารู้คุณค่าของมัน เวลาเป็นสิ่งมีค่า เป็นสิ่งที่มีอยู่อย่างจำกัด บางคนก็แปดสิบปี บางคนก็ห้าสิบปี บางคนก็หนึ่งร้อยยี่สิบปี คือเวลาชีวิตของเรา เราจะจ่ายไปกับอะไรดีครับ ญาติๆครับ ผมก็จะขอความกรุณาว่า หลังจากที่เราเซตแบบนั้น นึกภาพนะครับที่ผมบอกต่อวิดีโอนี้ไปทุกวัน แล้ววันหนึ่งผมจากโลกนี้ไป แต่วิดีโอมันยังอยู่ ผมเขียนเป็นหนังสือด้วยนะครับ แล้วมีใครสักคนซึ่งอ่ะอย่างคนที่เรียนเรียนมหาวิทยาลัย บางทีอาจจะไปเจอคนซึ่งไม่ได้จริงใจต่อกัน แต่การที่เราบอกต่อวิดีโอนี้มีโอกาสที่คนเราเนี่ยจะไปเจอคนที่จริงใจซึ้งใจต่อกันดีต่อกัน พร้อมที่จะร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆไปด้วยกันเนี่ยมากยิ่งขึ้นไงครับ มันจะเกิดชุมชนสังคมแบบนั้นขึ้นมา แล้วชุมชนสังคมแบบนั้น ก็สร้างสื่อตำราสร้างศูนย์ สร้างทีมครูพร้อมปัจจัยเสริมเนี่ยไปช่วยชุมชนสังคมอื่นได้อีก แล้วชุมชนสังคมที่ถูกช่วยเหลือในครั้งแรกนั้น เป็นพี่เลี้ยงต่อเนื่อง มีมีพี่เลี้ยงมาดูแลต่อเนื่อง จนก้าวได้เอง แล้วสังคมเหล่านั้นก็จะสร้างสื่อตำราศูนย์ทีมครูพร้อมเครื่องมือปัจจัยต่างๆ ไปช่วยชุมชนสังคมอื่นๆได้อีก อยากให้มองนึกย้อนกลับไปที่คนเราเนี่ยสามารถสร้างระเบิดนิวเคลียร์ ระเบิดนิวเคลียร์ก็คือการที่เรายิงนิวตรอนเข้าไปในโมเลกุลหนึ่งในอะตอม แล้วอะตอมเนี่ยก็เกิดระเบิดออกมาเป็นสารเป็นสารสองตัว ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ แล้วระเบิดออกมาปุ๊บเนี่ยก็จะมีนิวตรอนมาโผล่มาอีกสามตัว จากโมเลกุลเดียวนะครับ จากอะตอมเดียวเนี่ยมีนิวตรอนโผล่มาอีกสามตัวไปชนอะตอมอื่น ผมก็เลยจะพูดถึงอะไรครับ มันคือปฏิกิริยาลูกโซ่ มันคือการส่งต่อ แต่ในการส่งต่อในปฏิกิริยาลูกโซ่ครั้งนี้ ไม่ใช่ระเบิดนิวเคลียร์ ไม่ใช่การขายตรง ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ แต่เป็นการส่งต่อลูกโซ่ การช่วยเหลือกันแบบดีๆ ผมนึงได้กราบขอร้องครับว่าผมไม่ต้องเก่งนะครับ แต่ความเก่งความดีภูมิปัญญาต่างๆเนี่ยกระจายอยู่แล้วในหมู่ญาติชาวไทย ในหมู่ญาติชาวโลกนะครับ เราแค่ดึงมาใช้ เราแค่ไปศึกษาเรียนรู้ แล้วนำสิ่งต่างๆที่ดีเนี่ยมาประกอบกัน มาหลอมรวมร่วมกัน แล้วสิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นได้ครับ แล้ว มันไม่ใช่แค่ ชุมชนแบบนี้นี้ครับมันเหมือนกับถ้าเกิดว่ามีพี่ๆที่เป็นรัฐบาลรัฐบาลใดก็แล้วแต่นะครับหรือคนที่มีเงินมีโอกาสนะครับมีคนที่ฟังไม่ใช่คนแบบผมซึ่งทำวิดีโอไม่ได้ดึงดูดไม่ได้เร้าใจ แต่สามารถทำสื่อทำอะไรดีๆเนี่ยดึงดูดนะครับเชิญชวนให้คนเนี่ยมาร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆแล้วนำไปสู่การสร้างเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผล เรามีโรงเรียนอยู่แล้วเรามีมหาวิทยาลัยอยู่แล้วแล้วทำทำไมเราจะสร้างคล้ายๆแบบนั้นน่ะแต่เป็นเครื่องมือที่พัฒนาคนที่ได้ผลที่ส่งเสริมเนี่ยยกตัวอย่างนะครับส่งเสริมคนให้เรียนรู้ตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นคู่รักกัน เรียนรู้ถึงการที่จะเปลี่ยนจากการร่วมเพศแบบในในหนังที่เป็นเรท อาร์ เรทโป๊ครับ ให้เป็นการร่วมรักหลอมรวมแบบดีๆนำไปสู่การปฏิสนธิที่ดีนำไปสู่การดูแลในครรภ์ที่ดีนำไปสู่การเรียนรู้พัฒนาภูมิปัญญาในการดูแลคนตั้งแต่ปฐมวัยไล่มาตามลำดับมันจะมีขั้นตอนของมันอยู่แล้วนะครับมีผู้รู้อยู่แล้วเป็นวิทยาการในโลกใบนี้คือผมไม่ต้องรู้ไม่ต้องอธิบายแต่มันคือการพัฒนาคนที่ได้ผลจริงๆซึ่ง ถามว่าแล้วทำไมอ่ะทำไมผม ถึงได้บอกต่อวิดีโอนี้ไปทุกวัน มันเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมท่านถึง จะมีใจนะครับผมไม่ได้บังคับนะครับแต่ถ้าขอร้องได้ก็จะขอร้องว่าเรามาพึ่งกันดีกว่าเรามาพึ่งกรรมดีของญาติชาวไทยร่วมกันดีกว่า แค่บอกไปแล้วญาติเลือกเองอ่ะอย่างผมเนี่ยผมพูดตรงๆนะครับ ผมก็อยากจะเจอใครสักคนซึ่งเราจะมาร่วมสร้างสรรค์จนนำไปสู่การซื้อที่ดินจนนำไปสู่การพัฒนาภูมิปัญญาทีมครูจริงที่จะสร้างเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลจริงๆที่จะสร้างชุมชนแบบที่จะ ผลิตภูมิปัญญาแล้วทำเป็นสื่อตำราเป็นศูนย์ฝึกหัดเป็นทีมครูไปช่วยญาติจริงๆนะครับคือพร้อมเมื่อไหร่ก็พร้อมนะครับแล้วเครื่องมือที่จะบอกต่อไปในวิดีโอที่ สิบเอ็ดบวกหก ผมก็จะอธิบายอย่างชัดเจนเพราะว่าวิดีโอนี้ตั้งใจเป็นวิดีโอแนะนำไม่อยากให้ยาวเกินไปแค่นั้นเองนะครับคืออยากจะขอร้องว่าอืม มันถึงเวลาแล้วนะครับนะครับคือตัวผมเองอ่ะรู้สึกรู้สึกว่ามันถึงเวลาแต่อาจจะมีสักวันหนึ่งอาจจะมีญาติสักคนหนึ่งเป็นอีกหนึ่งคนที่รู้สึกว่าถึงเวลาเช่นเดียวกันที่จะเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้น ในตัวท่าน ใกล้ตัวท่านในกลุ่มท่านสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวท่านคืออะไรครับท่านสามารถที่จะไปฝึก ให้มีพลังใส่ใจสนใจเนี่ยงอกงามเกิดขึ้นนะครับฝึกการเลือกได้เองนึกอะไรต่อได้เองฝึกการมีคำตอบที่ใช่ของท่านเองนะครับนั่นคือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับตัวท่าน กับครอบครัวของท่านเมื่อคนเราเนี่ยพัฒนาลดเสียเพิ่มดีไปถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ย มีโอกาสที่จะมาหลอมรวมร่วมกันได้ง่ายก้าวข้ามอุปสรรคระหว่างกันได้ง่ายโอ้โหมันคือความชื่นใจครับการที่เราเกิดมาชาตินี้แล้วมีวันหนึ่ง เราได้ไปเจอคนที่จะมาเป็นญาติเป็นมิตรเป็นคู่รักที่เข้าใจกันได้ดียิ่งขึ้นคุยกันได้ถูกคอยิ่งขึ้น ร่วมทำงานใช้ชีวิตเรียนรู้ฝึกสร้าง ร่วมอยู่เล่นเสพ ร่วมพัฒนาบุญปัญญาบารมี พัฒนาฝีมือเครื่องมือระบบบรรยากาศ รู้จักชมเชียร์กันได้ดียิ่งขึ้น มันคือรางวัลชีวิต มันคือรางวัลร่วมกันของพวกเรา มันคือการที่เราก้าวข้าม ก้าวข้ามการที่เราจะเพื่อเงิน เพื่ออำนาจ เพื่อกินกามเกียรติ เราทำอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นลักษณะของการแย่งชิง ลักษณะของสงคราม เราทำร้ายกันได้ เราส่งผลเสียต่อโลกใบนี้ได้ แต่ เราเลือกได้ที่จะ เข้าถึงคำตอบที่ใช่ในตัวเราเอง มีพลังสนใจใส่ใจ จนต่อไปเรามีพลังความเชื่อ มีพลังปัญญาที่เพียงพอ มีความซื่อตรงจริงใจซึ่ง ซึ่งใช้การได้ นะครับ จากนั้นครับ เรามาร่วมสร้างพลังแห่งรัก ร่วมกัน พาชีวิตของเราไปอยู่ที่พลังแห่งรัก ทุกท่านครับ โลกใบนี้ผมไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ว่าในเรื่องของการที่เรา ก้าวไปในกลไกสงครามรูปแบบต่างๆ เรามี พี เอ็ม สองจุดห้า เรามีมลพิษ มลพิษด้านต่างๆ เรามีความเจ็บ มันคือการเรียนรู้ ผมไม่ได้ว่าครับ ที่ผมบอกต่อวิดีโอนี้ไปทุกวัน เพราะผมเป็นคนใจเสาะนะครับ แล้วเป็นเหมือนกับเด็กนักทดลอง ซึ่งอยากทดลองการใช้ชีวิตรูปแบบใหม่ ขอความกรุณาให้เข้าใจ และเห็นใจผมนะครับ ที่บอกต่อวิดีโอนี้ไปทุกช่องทางไปบ่อยๆตลอด เพราะว่าผมแค่เด็กที่เห็นภาพ ผมทำไม่ได้ ผมถึงได้มาขอพึ่ง มันเหมือนกับ ผมเคยเห็นนะ ครอบครัวที่มีปัญหา แล้วบอกต่อใน ใน ในสื่อโซเชียล จากนั้นก็มีคนมาบริจาค แล้วก็ได้รับเงินไปแก้ปัญหาครอบครัวนะครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง แต่การที่ผมเห็นช่องทาง ผมทำไม่ได้ แล้วผมมาบอกต่อนะครับ ก็อยากให้มองว่าเป็นแบบเดียวกัน แต่สำหรับผมนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าผมต้องการการโอนเงินบริจาคนะครับ แต่สิ่งที่ผมต้องการก็คือ ผมอยากให้ญาติครับ วันใดก็ได้นะครับ ในห้วงเวลาของชีวิตที่ท่านไปเจอครับ ไปเจอปัญหาต่างๆ อันเนื่องมาจากคน อันเนื่องมาจากคนมีปัญหานะครับ หรือแม้แต่ตัวเรามีปัญหาเนี่ย อืม อยากให้พยักหน้าว่า เรามาเจาะงานพัฒนาคน ให้มันได้ผลจริงๆดีกว่า นี่แหละครับ คือจุดสำคัญ จุดที่เราไปตีให้แตกแล้วเนี่ย จะเป็นการ ปลดล็อกชีวิตพลิกชะตาได้อย่าง ยอดเยี่ยม ดีเยี่ยมจริงๆอะนะครับ ก็อยากให้ร้องอ๋อ แล้วก็ เรา เรามาร่วมกันครับ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีใจพร้อมที่จะร่วม แค่นั้นเองจริงครับ ขอบพระคุณมากเลยเลยนะครับ ที่แบบ อย่างน้อยสุดเลยนะครับ ดูมาถึงจุดที่มันเป็น วิดีโอนะครับ ที่เหลือนะครับ อยากจะไปลองเอง จะไปดูวิดีโอต่อ หรือ จะไปบอกต่อวิดีโอนี้บ่อยๆตลอดในทุกๆวัน เป็นความสมัครใจของท่านเองครับ ได้เท่านี้เนี่ยดีใจแล้วนะครับ คือคือโลกเนี่ยเป็นโลกแห่งการเรียนรู้มีดีมีเสีย เป็นเรื่องปกติครับ แต่ ผมเป็นคนใจเสาะ ผมอยากเจอคนใจเสาะเหมือนกัน ที่เราจะมาร่วมนะครับ พัฒนาความสนใจใส่ใจ พัฒนาคำตอบที่ใช่นะครับ พัฒนารูปแบบการทำงานและใช้ชีวิตที่ดี กลายเป็นญาติมิตรคู่รักที่จริงใจซึ้งใจถูกคอเข้าขากัน เราสามารถที่จะทำบุญด้วยรูปแบบที่ชัดเจนก็คือ เราช่วยญาติให้ไปถึงจุดที่ จะดีได้ในแบบที่ญาติจะก้าวไปนะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าการที่เราไปช่วยไม่ใช่บอกว่าเราไปคุกคามให้ญาติช่วย หรือมีคนมาขอให้เราช่วย บอกว่าคุณคุณจะช่วยแล้วคุณต้องช่วยแบบเชิงบังคับ คือคนที่จะมาขอความช่วยเหลือเราเนี่ยเป็นแบบบังคับเราก็ไม่เอานะครับ มันเป็นความสมัครใจเต็มใจยินดีร่วมกัน ทั้งสองฝ่าย นะครับ ทุกอย่างครับ มันคือความเต็มใจยินดีร่วมกัน เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ญาติเต็มใจยินดี ที่จะบอกต่อวิดีโอนี้ผมก็ ยินดีและขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ